สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงคำที่เราเรียกสาวประเภท2นะครับสาวประเภท2เนี่ยในญี่ปุ่นนะครับก็จะมีการเรียกอยู่หลายแบบ ถ้าเป็นรู้จักดั้งเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวโอคามะ อันนี้ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ หลังๆก็จะมีการใช้คำว่า นิวฮาฟ ก็จะได้ยินกันบ่อยขึ้น แล้วจะมีคำนอกเหนือจากนี้นะมีการแบ่งประเภทย่อยเข้าไปอีกนะครับคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยนะครับมันจะหมายถึงสาวประเภท2แบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกัน คำว่าสาวประเภท2นะครับในญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆแล้วนะคนญี่ปุ่นก็สับสนอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะ เราควรจะเรียก สาวประเภท2ลักษณะนี้นี่ว่าเป็น โอคามะดีไหมนะครับหรือว่าจะเรียกว่าเป็นนิวฮาฟดี หรือว่าจะเรียกว่าเป็น โอเน่ดี เกดีในกรณีที่ใจเป็นหญิงนะครับการกระทำนะครับการแสดงออกที่เป็นหญิง เนี่ยอันนี้ก็เรียกได้ทั้งสองแบบก็ทั้งตัวโอคามะก็เรียกได้นะครับแล้วก็ นิวฮาฟ ก็เรียกได้เหมือนกันแต่คนที่เป็นนิวฮาฟเนี่ยก็จะมีความเป็นหญิงเนี่ยสมบูรณ์แบบ มากกว่าคนที่เป็นโอคามะ ในกลุ่มของตัวนิวฮาฟเนี่ยนะครับก็จะมีทั้ง ยังไม่ผ่าตัด <laughs> แปลงเพศนะครับ ก็มีส่วนมากนะครับถ้าผ่าตัดแปลงเพศไปแล้วเนี่ยเรียกว่าสวย เหมือนผู้หญิงเลยนะครับแบบนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็น new half นะวิธีการเรียกนะครับ new half บางครั้งก็จะมีการเรียกคนที่ยังไม่ผ่าตัดแปลงเพศเนี่ยว่าเป็นโอคามะ ก็เรียกแบบนี้เหมือนกันบางครั้งยังเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็ต้องทำงาน ก็ไม่สามารถที่จะแต่งเป็นหญิงได้ตลอดเวลานะครับก็มีความเป็นการแสดงออกเป็นผู้หญิงอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่สามารถแต่งหญิงได้ตลอดเวลาแบบนี้เนี่ยบางทีก็เรียกว่าเป็นโอคามะได้เหมือนกันด้วยความที่มันมีหลากหลายประเภทนะครับมันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ว่า เรียกว่าตัวใจยังเป็นผู้ชาย ใจยังเป็นผู้ชายนะครับการแสดงออกยังเป็นผู้ชายอยู่ แต่ว่า ชอบนะครับที่จะแต่งให้ตัวเป็นหญิงบางครั้งใจอาจจะยังไม่อยากเป็นหญิงเต็มตัวสักขนาดนั้นนะครับก็มันจะมีคำเรียกอยู่เหมือนกันเขาจะเรียกว่าเป็นโจโซ โจโซ นะครับโจโซ โจโซก็คือว่าการแต่งแบบหญิงนะการแต่งเลียนแบบหญิงอะไรประมาณนี้ก็จะเรียกคนกลุ่มเรียกว่าเป็นโจโซแล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นเกย์หรือโฮโมคำว่าเกย์หรือโฮโมเนี่ยก็จะกล่าวถึงคนที่เป็นคนที่ว่า ตัวใจยังเป็นชายอยู่นะใจยังเป็นชายอยู่นะครับแล้วก็ การกระทำการแสดงออกยังเป็นชายนั่นแหละ แต่ว่า ชอบ ผู้ชาย <laughs> ชอบผู้ชายไอ้คำว่าชอบผู้ชายแบบในที่นี้หมายถึงว่า อยากจะไปกอดผู้ชายนะอยากไปกอดผู้ชาย หรือว่าอยากให้ผู้ชายมากอด เนี่ยอันเนี้ย ในกลุ่มนี้ก็จะเรียกว่าเป็นเกย์หรือโฮโม นะครับเกย์หรือโฮโมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมแถมให้อีกคำหนึ่งนะครับอีกคำหนึ่งเนี่ยนะครับก็ หลังๆนี่ก็จะในตามทีวีนะครับรายการทีวีก็จะได้ยินบ่อยคำว่าเป็น โอเน่ โอเน่จริงๆแล้วโอเน่คือว่ามาจากคำว่าพี่สาวใช่ไหมครับพี่สาวก็โอเน่ซัง พี่ชายก็โอนี่ซังรากศัพท์เดิมประมาณนั้นแต่ว่าในวงการในหลังๆเนี่ยเขาจะพูดในวงการทีวีก็โอเน่โอเน่นะครับก็คือว่าตัวยังเป็นชายอยู่เป็นชายในที่นี้หมายถึงว่ายังไม่ผ่านการกระบวนการแปลงเพศอะไรนะครับก็ยังเป็นชายอยู่ ตัวเป็นชายนะครับแต่ว่าใจเป็นหญิง ตัวเป็นชายใจเป็นหญิงนะครับแล้วก็การแต่งกายชอบเอาของผู้หญิงมาใส่ ชอบแต่งตัวให้ตัวเองเหมือนผู้หญิงนะครับก็บางทีกลุ่มพวกนี้ก็อาจจะทับกับคำเมื่อสักครู่ที่เรียกว่าเป็นโจโซนะครับโจโซก็อาจจะทับกันเยอะจริงแต่ว่าในเคสของโอเน่โอเน่นี่คือว่า ใจเป็นหญิงนะใจเป็นหญิงก็จะเป็นโอเน่เพราะฉะนั้นโดยสรุปรวมๆนะครับคำว่าสาวประเภทสองอย่างเดียวนั้นก็เรียกได้หลายแบบนะครับที่เมื่อกี้บอกตั้งแต่โอคามะนิวฮาฟ แล้วก็มีมาโจโซ โอ เกย์โฮโม แล้วก็ท้ายสุดที่ว่าคำว่าโอเน่นะครับก็ลองไปใช้กันดูนะครับดูซิว่าคนญี่ปุ่นนะครับที่เขาเราไปคุยด้วยเขาจะรู้จักคำพวกนี้กันไหมบางทีอาจจะแบ่งแยกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าอะไรเป็นอะไรนะครับก็การแบ่งแยกประมาณนี้แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าเป๊ะๆขนาดนี้นะครับเรียกว่าเอาว่าคนญี่ปุ่นภายในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยมีการแบ่งประมาณนี้เพราะว่าแม้แต่เมืองไทยก็ตามนะครับก็ไม่ได้ถึงขนาดมีจดในพจนานุกรมในบัณฑิตยสถานอะไรไปถึงขนาดนั้นเรียกว่าเอาเป็นว่าในสังคมเขารับรู้ว่าการแบ่งเส้นเนี่ยประมาณแถวๆนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับในเรื่องของความรู้ดีๆก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งกดแชร์นู่นนี่นั่นกดออกไปนะครับแล้วก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ